เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับในคลิปนี้ก็จัดให้ตามคำขอนะครับกับ 15 อันดับเกมมือถือเอาไว้เล่นกับเพื่อนทุกเกมโหลดได้แล้วบนสโตร์ไทยแบบไม่ต้องมุดกันให้เมื่อยนะมีทั้งเกมใหม่ล่าสุดและก็เกมเก่าที่งานดีเช่นเคยลิงก์ดาวน์โหลดใส่เอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ก็จะไปดูครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของ SeaSonTH Studio กันด้วยนะครับ เราพามาดูที่เกมแรกกันก่อนเลยนะครับกับเกม Skullgirls Fighting RPG เกมต่อสู้ที่ผสมกลิ่นอายความเป็น RPG เอาไว้ได้อย่างลงตัว เดิมทีเกมนี้เคยลงบนคอนโซลมาก่อน แต่พอทำเวอร์ชันมือถือนั้นก็ยังคงเสน่ห์เอาไว้ได้อย่างครบถ้วน ตัวละครมีให้เลือกเล่นกว่า 50 ตัว แต่ละคนนั้นจะมี skill และสไตล์การต่อสู้ที่ต่างกัน จุดเด่นคือระบบการ control นะครับที่ออกแบบมาเพื่อมือถือโดยเฉพาะ ใช้ได้ทั้งการแตะการปัด หรือจะต่อ combo เองแบบอิสระก็ให้ feel ไม่แพ้กับเกม fighting บนคอนโซลเลย กราฟิกจัดว่าสวยครับ เคลื่อนไหวรวดเร็ว เล่นแล้วลื่น smooth เลยครับ โหมดการเล่นมีให้เลือกหลายแบบจะมือใหม่เพิ่งเคยลอง หรือสายจริงจังเนี่ยก็เข้าใจได้ไม่ยากเล่นเพลินกันทั้งคู่แหละครับใครอยากได้เกมต่อสู้ fighting มันๆครับเกมนี้บอกเลยว่าต้องจัดเท่านั้นแหละครับ เกมที่ 2 Ninja Party Ninja Party คือเกมใหม่ครับที่เอาไว้ชวนเพื่อนมาตีกันแบบป่วนๆรองรับถึง 12 คนในห้องเดียวบรรยากาศคืออลหม่านสุดๆครับวิ่งปีนกระโดดแล้วอาวุธที่จัดเต็มขังดาบคาตานะคุณในยันของหลุดโลกอย่างกระทะมาฟาดหัวเพื่อนเนี่ยห่างกันทั้งวงแน่นอนด่านต่างๆก็ออกแบบมาได้วุ่นวายดีครับมีทั้งโหมดให้เลือกเล่นกันแบบหลากหลายสไตล์จะเล่นแบบทีมดวลกันตรงๆหรือจะวิ่งข้ามสิ่งกีดขวางใครรอดถึงสุดท้ายก็จะเป็นผู้ชนะไปกราฟิกแบบ 3D ครับโทนสดใสตัวละครแต่งกันได้หลากหลายรองรับ cross-play เล่นบนมือถือชนกับ PC ก็ยังได้แถมมีภาษาไทยมาให้แล้วด้วยแหละครับโหลดฟรีกันได้ครับทั้ง iOS แล้วก็ Android ใครอยากหาเกมเอาไว้แกล้งเพื่อนนี่คือเกมที่ใช่เลยครับ เกมที่ 3 Punch TV Fighting Game Show เกม Fighting ไอเดียบรรเจิดครับที่หยิบคอนเซปต์รายการทีวีมาผสมกับเกมต่อสู้ทำบรรยากาศนั้นไม่เหมือนใคร ตัวละครมีให้เลือกมากกว่า 50 แบบครับ ตั้งแต่สายโหดแบบนักรบ ไปถึงสายเวทแฟนตาซี หรือเทคโนโลยีแบบล้ำๆแต่ละตัวละครนั้นมี skill มี combo แบบไม่ซ้ำกัน การเลือกทีม 3 คนก่อนลงแข่งเลยกลายเป็นจุดที่ต้องคิดทุกครั้งโหมดเล่นนี่มีให้เลือกเล่นกันเพียบครับทั้งโหมดเนื้อเรื่องไต่หอคอยกว่า 60 ชั้น หรือจะออฟไลน์ซัดกับบอทก็ยังได้ การต่อสู้เน้นความรวดเร็วกราฟิกนั้นก็ดูเพลินครับไม่ถึงขั้นจริงจังจนเกินไปแต่ความมันนั้นใส่กันมาครบถ้วนจริงๆใครชอบเกมต่อสู้แต่ว่าเบื่อแนวเดิมๆนะนี่คือของใหม่เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อยในคลิปนี้นะครับ เกมอันดับที่ 4 Touchgrind BMX 3 Rival อยากให้ฟังมาดูกีฬา extreme สุดเฟี้ยวกันบ้างครับ ที่จะพาเราเข้าไปโชว์ลีลาผาดโผนพร้อมจักรยานคู่ใจ มองครั้งแรกก็นึกถึงเกม Rider Republic บน PC เหมือนกันนะ จะมาพร้อมกับกราฟิกแบบใหม่ครับ ที่อลังการงานสร้างกว่าภาคเดิมบนมือถือ ทั้งแสงสี Movement การบังคับควบคุมที่ลื่นไหล เราจะได้ขี่จักรยานคู่ใจแข่งกับคนอื่นแบบเรียลไทม์มี skill ตัวละครและก็จักรยานที่เท่สวยๆครับให้เลือกปรับแต่งกันอีกเพียบ โดยรวมแล้วมันมากนะ ซึ่งถ้าชอบสไตล์ผาดโผนมีอะไรท้าทายระหว่างการเล่นเกมนี้ตอบโจทย์กันเลยทีเดียวครับ เกมที่ 5 Street Ball All Star เกมกีฬาบาสเกตบอลครับที่จะพาเราเข้าไปดวลเดือดแบบ 3v3 กับผู้เล่นคนทั่วโลก ผ่านโหมดการเล่นที่รวดเร็วสนุกจบไวภายใน 3 นาทีเท่านั้น โดยตัวเกมนี้ครับมีตัวละครให้เลือกเล่นกันเยอะเลยนะ และแต่ละตัวจะมี skill basic ที่แตกต่างออกไปด้วย เราสามารถฝึกฝนทักษะเพิ่มเติมกันได้ รวมถึงวางตำแหน่งการเล่นให้เข้ากับทีมของเราครับ ซึ่งตอนนี้เปิดให้เล่นแบบ Free to Play บน Store ไทยกันแล้วครับ ทั้ง Android แล้วก็ iOS ลิงก์ดาวน์โหลดจัดเอาไว้ที่เดิมใต้คลิปนี้ครับ เกมที่ 6 Funny Fighters ถ้าคุณกำลังมองหาเกมเล่นกับเพื่อนสไตล์ Battle Royale ครับ หลายคนผมว่ายังไม่รู้จักเกมนี้แน่นอน นี่คือ Funny Fighter ครับ เกมที่ลายเส้นแบบ 3D งานดีส่งน่ารัก ให้เราได้เข้าไปตะลุมบอลกับผู้เล่นคนอื่นแบบเรียลไทม์จุดเด่นของเกมครับอยู่ที่ระบบอาวุธที่มีให้เลือกใช้ในการเอาชีวิตรอดที่มาแบบแปลกๆแหวกแนวเกินคำบรรยายนะ ส่วนโหมดการเล่นเนี่ยก็ใส่กันมาหลากหลายรูปแบบเลย ตอบโจทย์ทั้งคนเล่นคนเดียวครับหรือจะเป็นทีมก็ทำได้ ที่สำคัญเกมนี้ก็มีภาษาไทยมาเต็มรูปแบบแล้วด้วย เอาแบบเล่นเพลินเล่นฮาสนุกดีนักแลครับใช้เวลาไม่นานตอน1แมตช์แนะนำลองดูเกมนี้ครับ เกมที่ 7 Cat Quest 3 Cat Quest 3 ครับ ภาคใหม่ล่าสุดของซีรีส์เกมแอคชั่น RPG ที่ในคราวนี้ครับ จะพาเราหลุดไปสู่ดินแดนโจรสลัด รับบทเป็นแมวเหมียวออกเรือไล่ล่าตำนานนอสตา feel การผจญภัยมาเต็มครับระบบการต่อสู้ยังคงเป็นแบบเรียลไทม์ลื่นไหล เปลี่ยนอาวุธได้ทั้งดาบปืน หรือเวทมนต์ตามจังหวะ การออกเรือแต่ละครั้งนั้นจะมีอะไรให้ค้นหาอยู่เสมอครับทั้งเกาะลับหรือศัตรูใหม่ๆงานภาพก็ยังคงเอกลักษณ์ของซีรีส์นี้สีสันสดครับรายละเอียดของน้ำกับเรือเนี่ยทำออกมามีชีวิตชีวาเลยใช้สเปคไม่สูงจนเกินไปที่สำคัญรองรับภาษาไทยแบบครบถ้วน เล่นคนเดียวก็สนุก หรือจะจับจอยชวนเพื่อนมาเล่นแบบ Local Co-op ในเครื่องเดียวกันก็ทำได้ ใครชอบเก็บสเปคเบา แต่ว่าเล่นเพลินภาคนี้ถือว่าน่าลองครับ เกมที่ 8 Rift Buster ถ้าคุณเบื่อเกมยิงแอคชั่นแบบเดิมๆ มาลองธีมไซไฟกันสักหน่อยนะกับ Rift Buster ครับ เกมมือถือตัวใหม่ล่าสุดที่คะแนนรีวิวถือว่าใช้ได้เลย ตัวเกมนี้ผสมหลากหลายแนวเกมเข้าไว้ภายในเกมเดียวครับ ทั้ง looter shooter co-op รวมทีมกับเพื่อนได้ คุณจะได้เลือกอาวุธและก็เกียร์หลากหลายชนิดครับ ปรับแต่ง loadout ในแบบของตัวเอง สิ่งที่น่าสนใจครับคือการ co-op สู้กับ wave ของศัตรูและกับบอสนี่แหละที่จะค่อยๆทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ชนิดที่ว่ามากันทีเนี่ยยิงกันแทบไม่ทัน เอฟเฟกต์แสงเงา skill อลังการโหมด co-op ชวนเพื่อนมาเล่นกันได้อย่างมันครับ ใครมือถือแรงหน่อยจัดกันได้แบบ frame rate นิ่งๆกันไปเลยแหละครับ อันดับที่ 9 League of Legends Wild Rift เกมเก่าที่โคตรเก่าครับ ครั้งหนึ่งถูกคาดหมายว่าจะเป็นเกมฟอร์มยักษ์นะ แต่กระแสบ้านเรานั้นก็จะเงียบหน่อย เนื่องจากปัญหาเกรียนเยอะ แต่ถ้าใครไม่สนครับ บอกเลยเกมนี้โคตรมัน ซึ่งภายในเกมทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วครับว่าต้นแบบมาจาก LL บน PC นั่นแหละครับ โดยตัวเกมนี้มีการปรับสมดุลต่างๆ ให้เหมาะกับการเล่นบนมือถือมากยิ่งขึ้น ทั้ง skill play มุมมองการเล่น หรือแม้แต่การฟาร์มครับที่สามารถทำได้ง่ายจบในฟังก์ชันเดียว แชมเปี้ยนมีมากมายจาก LL นะ หาเงินภายในเกมซื้อได้เลย ไม่ต้องเติมก็เล่นกันได้ รวมถึงงานภาพกราฟิกทำออกมาไหลลื่นสวยงามมากๆ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในเกม MOBA ที่ทำออกมาได้ดีครับ คนไหนเบื่อ RoV หรือ Mobile Legends ต้องแวะไปลองกันนะครับ อันดับที่ 10 Roblox เกมที่ยอดโหลดเกินพันล้านครั้งบนมือถือไปแล้วครับ เป็นเครื่องการันตีอย่างดีเลยว่าของมันต้องมี จุดเด่นคือความหลากหลายครับ อยากลองแนวไหนก็มีทั้งหมดภายในเกมนี้ ทางแอคชั่น horror หรือแบบชิลๆครับ ใช้ชีวิตปั่นจักรยานไปเรื่อยๆก็ยังมีนะ เล่นกับเพื่อนได้ทีเป็น 10 คนครับ บางทีเนี่ยเข้าไปเจอ map หลุดโลกที่คนสร้างเอง ฮาบ้างโกงบ้าง เอาจริงครับ เกมนี้โคตรสนุก กราฟิกนะไม่สวยหรูแต่ว่าเล่นโคตรเพลิน ใครตามหาเกมที่ไฟล์ไม่ใหญ่มาก แต่เล่นกันแบบไม่รู้จบครับ นี่ละเหมาะมากๆเลยสำหรับเอาไว้เล่นกับเพื่อนละครับ เกมที่ 11 Destiny Rising Destiny Rising ครับคือเกมไซไฟ RPG Shooter ที่หลายคนนั้นน่าจะยังไม่รู้จักครับทั้งที่กราฟิกจัดเต็มสมกับเป็นเกมในปี 2025 นี้ เลือกเล่นฮีโร่ได้หลายตัวครับ และแต่ละตัวจะมี skill และเส้นทางของตัวเองทำให้การเล่นในไม่ซ้ำเลย บอกเลยว่ามันจริง ล่าสุดครับเมื่อมีการอัปเดตฮีโร่ใหม่ครับอย่าง a t u r a เข้ามาแบบสดๆร้อนๆยิ่งทำให้เกมนี้ดูน่าเล่นมากยิ่งขึ้น การันตีว่าคนเล่นเพียบนะ ทั้งไทยและก็อาเซียนเจอกันตลอด รองรับ PVP PVE ไปถึง co-op 6 คนจะนัดเพื่อนมาลุยเนี่ยโคตรจะมันใครหาเกมยิงสไตล์ไซไฟภาพสวยเล่นกับเพื่อนได้จริงจัง Destiny Rising ครับเป็นหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามละครับ เกมที่ 12 Ace Craft สำหรับ Ace Craft ครับเป็นเกมมือถือแนวตั้งที่เซอร์ไพรส์กว่าที่คิดนะ หยิบเอาสไตล์การ์ตูนวินเทจครับมาใส่เป็นเกมยิงยาน พร้อมกระบบ roguelite ด่านสุ่ม skin สุ่ม ทุกตาเนี่ยปรับ build กันได้ตลอดทำให้การเล่นเนี่ยไม่จำเจเลยสักรอบ เลือกตัวนักบินได้ 8 character ครับ แต่ละคนจะมีสายการเล่นไม่เหมือนกัน จะลุยเดี่ยวก็ได้ หรือจับมือกับเพื่อนเล่น co-op ก็มันไม่แพ้กัน งานภาพแบบโทนสดใสครับเล่นง่ายท้าทายชวนแฟนมาลองเนี่ยก็ยังเพลินนะสำหรับใครอยากได้เกมยิงยานครับที่ต้องใช้ฝีมือแล้วก็ความไวนี่คือเกมที่ตอบโจทย์มากๆนะครับ เกมที่ 13 Rush Rally 3 นี่คือเกมแข่งรถบนมือถือที่จริงจังที่สุดอีกหนึ่งเกมครับ feel การขับขี่เนี่ยสมจริงจะจัดทางดิน ทางหิมะ ฝนตก หรือพื้นยางมะตอยเนี่ยทุกอย่างส่งผลต่อการควบคุมรถทั้งหมด ขับพลาดเพียงนิดเดียวครับ หลุดโค้งไปจอดข้างทางทันที ต้องใช้สมาธิเต็มร้อยนะ ภาพภายในเกมครับอาจจะไม่ได้อลังการแบบเกมคอนโซล แต่ความคมความลื่น และที่สำคัญครับคือเล่นได้จริงบนมือถือสเปคกลางๆครับเสียงเครื่องยนต์ก็เร้าใจบรรยากาศเนี่ยแรลลี่สุดๆโหมดการเล่นมีกันครบเลยทั้งแข่งแบบคนเดียวไล่ทำเวลาและโหมดออนไลน์แข่งกับเพื่อนแบบเรียลไทม์อันนี้ละคือของจริง จะซัดกันเอาเป็นเอาตาย หรือจะแข่งขำๆเนี่ยเกมนี้ตอบโจทย์ทั้งหมดนะครับ คุณอยากได้เกมแข่งรถที่มีทั้งความสมจริง และเล่นมันบนมือถือ Rush Rally 3 ครับ คือคำตอบที่ไม่ควรพลาดในคลิปนี้แหละครับ เกมที่ 14 Global Truck Online มาขับรถบรรทุกชิวๆกันดูบ้างครับกับ Global Truck Online นะ เกมมือถือขับรถบรรทุกสุดเสมือนจริง ที่ให้เราเข้าไปรับส่ง quest หรือขับรถภายใน map กันสำหรับเกมนี้ครับ แม้ไม่ได้มาแบบ Open World แต่ก็จัดเต็มแผนที่มาให้เลือกเล่นกันเพียบ แต่ละ map ก็ถือว่ากว้างใหญ่ใช้ได้เลย การเล่นจะเน้นการรับส่ง quest ไปตามพื้นที่ต่างๆครับเกมนี้รองรับเล่นกับเพื่อนกันได้ด้วย หรือใครจะปิดเน็ตเล่นออฟไลน์ชิวๆก็ทำได้เหมือนกัน พร้อมกราฟิกแบบสมจริงครับงานดีไม่ขี้เหร่เลย ตอนนี้ตัวเกมอาจจะยังไม่ใช่เวอร์ชันที่สมบูรณ์ที่สุดครับ แต่โดยรวมเล่นได้แก้เบื่อพอไหวครับ ปิดท้ายสำหรับคลิปนี้ครับกับ World Eternal Online อีกหนึ่งเกม MMO ลูกผสมตัวใหม่ล่าสุดครับ ที่เปิดบน store ไทยไปได้ไม่นาน เกมนี้ใส่รูปแบบการเล่นแบบ RPG และก็ MOBA ไว้ภายในเกมเดียว gameplay หลักๆของเขาเนี่ยจะให้เรายืนงงในดง monster ครับ ออกหาของฆ่ามอนเก็บเหรียญและก็ build item พร้อมโหมดการเล่นที่รองรับทั้งคนเดียวแบบทีมและก็ arena งานภาพมาแบบคลาสสิกเลยกราฟิกดูดีใช้ได้ครับ ว่ากันว่าเกมนี้ใส่ระบบของ Play to Earn เข้ามาด้วยนะ เล่นได้ทั้งบน PC แล้วก็มือถือใครชอบเนี่ยตามไปจัดไปลองกันดูได้เลยครับ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ทั้งหมด 15 อันดับเกมมือถือเอาไว้เล่นกับเพื่อนหลายคนบน Store ไทยครับ หลายชื่อเกมพร้อมลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยจัดเอาไว้ให้แล้วที่ใต้คลิปนี้ครับ ชอบเกมไหนไปลองไปตำด้วยตัวคุณเองละกัน และถ้าคุณชื่นชอบคลิปแบบนี้ครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ